สำหรับหนูอ่ะ ทุกๆคนนะคะเปลี่ยนแปลงได้ทุกๆวัน หนูไม่ได้ยึดติดว่าใครต้องเป็นเหมือนเดิม
ค่ะ
เสมอไป มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ มันแบบ มันคือณวินาทีนั้นเรายังเข้ากันอยู่ไหม เรายังโอเคกับนิสัยของกันอยู่หรือเปล่า มันยังพอดีอยู่ไหม
ค่ะ
คือมันพูดไม่ได้ว่า เธอจะต้องเหมือนเดิมตลอดไป
อืม
มันเป็นไปไม่ได้วันอื่นมันอาจจะมีปัจจัยอื่นที่ทำให้เขาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ก็ได้อะไรเงี้ยคือ
ใช่ ค่ะ
เพราะหนูรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่ จะ เหมือนเดิมได้เสมอ ทุกคนเปลี่ยนแปลงทุกวัน แค่วันนี้เราเดินออกจากบ้านน่ะ หนูก็เปลี่ยนความคิดต่อเรื่องนึงแหละ อะไรเงี้ยเขาเดินออกจากบ้านเขาก็เปลี่ยนความคิดต่อเรื่องนึงแล้วเพราะฉะนั้นในทุกๆวันมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ
ค่ะ
แค่ว่าพอมันหมุนไปแล้วมันยังเป็นฟันเฟืองที่มันเข้ากันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยการแต่งงานก็คือไม่ได้สำคัญสำหรับหนู
ค่ะ
ในตอนนี้นะคะในณวันนี้หนูคิดแบบนี้
ใช่ใช่ว่าที่เราคุยกัน อืม
คิดว่า ยังไม่ได้สำคัญอะไร
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่จุดจบของความรัก
อืม
ความสัมพันธ์ของคนมันมีไปตลอดถ้ามันจะยังอยู่ด้วยกัน
รู้ไหมทุกครั้งตอนที่เธอมองสบตาเธอรู้ไหมฉันคอยจะเปิดใจ มีคำคำหนึ่งในสายตาที่ส่งไป ให้เธอได้อ่านอยู่ทุกวัน ทุกที่ที่เธอไป ก็คอยไปเฝ้ารอทุกครั้งเธอเดินผ่านก็คงเห็นฉันรู้ที่ฉันทำบอกเธอได้ชัดเจนแต่ดูเธอทำเป็นไม่รู้เข้าใจใช่ไหม ที่ฉันทำเพราะอะไรและเพราะใครอยากรู้บ้างว่าเธอคิดยังไงเข้าใจบ้างไหม เพราะฉันทำทุกอย่างจากหัวใจ รู้ไหมว่ามีใครที่รักเธอ